ขอบคุณท่านดรบัณฑูรนะครับ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน แล้วก็ท่านสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราได้ยินมาตลอดนะครับว่าทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ประกาศแนวทางที่จะปฏิรูปประเทศ โดยที่จะมีการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ซึ่งในฐานะภาคประชาสังคมนะครับ เครือข่าย RNN Reform Now Network หรือเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูป ที่เราได้ทำงานในเรื่องปฏิรูปกันมาในหลากหลายมิติทั่วประเทศไทย และได้มารวมตัวกันก็จะว่า เจ็ดสิบ กว่าองค์กรเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่าเราให้การสนับสนุนนะครับแนวคิดของการปรองดองและในเรื่องการปฏิรูป แล้วก็อยากจะเห็นเรื่องนี้ประสบความสำเร็จขึ้นในประเทศไทย เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทุกภาคส่วนนะครับต้องการมาตลอด แต่จากประสบการณ์ของภาคประชาสังคม แล้วก็จากประสบการณ์ของผมเองนั้น ผมคิดว่าการปฏิรูปครั้งนี้มีลักษณะพิเศษอยู่อยู่อย่างน้อยสองประการนะครับ ประการแรกก็คือเป็นสิ่งที่สะท้อนอยู่ในแถลงการณ์ซึ่งถือว่าเป็นการปฏิรูปที่เกิดขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งนะครับ และความขัดแย้งนั้นก็ยังไม่จบลงไปเสียทีเดียว และเป็นความขัดแย้งที่มีการขัดแย้งกันในหลายมิติ แล้วก็ใช้เวลายาวนานพอสมควรนะครับ บางคนก็บอกว่า เก้า ปี บางคนก็บอกว่าอาจจะนานกว่านั้น เพราะนั้นเป็นการปฏิรูปที่เกิดขึ้นท่ามกลางความขัดแย้ง ลักษณะพิเศษที่สองก็คือว่า แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นการปฏิรูปที่ทุกฝ่ายที่ขัดแย้งกัน ทุก parties to the conflict เนี่ยเห็นตรงกันว่าประเทศไทยต้องการการปฏิรูปประเทศ ซึ่งอันนี้จึงเป็นลักษณะพิเศษที่ที่ที่แปลกกว่ากว่าปกติ แปลกกว่าการปฏิรูปตอนเอ่อที่นำไปสู่รัฐธรรมนูญปี สองห้าสี่ศูนย์ ต่างกับการปฏิรูปที่สมัยท่านหมอสมศักดิ์ได้เป็นกรรมการสมัชชาปฏิรูป ต่างจากการปฏิรูปตอนแก้ไขมาตรา สองหนึ่งหนึ่ง ของรัฐธรรมนูญตั้งแต่สมัยรัฐบาลท่านบรรหารนะครับเป็นเกิดขึ้นท่ามกลางความขัดแย้ง แต่ขณะเดียวกันก็เป็นการปฏิรูปที่ทุกฝ่ายของความขัดแย้งเห็นตรงกันว่าประเทศไทยต้องปฏิรูปประเทศ ต้องการอันนี้เป็นอย่างยิ่ง และยิ่งไปกว่านั้นคือเรื่องที่ต้องการจะเห็นนั้นนะก็ค่อนข้างจะตรงกันนะครับ ทุกฝ่ายที่ขัดแย้งและคู่ขัดแย้งพูดถึงการปฏิรูปการเมือง การปฏิรูปการเลือกตั้ง การปฏิรูปการเข้าสู่อำนาจ การป้องกันปราบปรามคอร์รัปชัน การกระจายอำนาจ การกระจายความยุติธรรม หัวข้อหลักๆแทบจะไม่ต่างกันเลย เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าเมื่อเป็นการปฏิรูปท่ามกลางความขัดแย้ง และคู่ขัดแย้งก็เห็นตรงกันเรื่องปฏิรูปเนี่ยจึงเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็เป็นทางปฏิบัติที่เราเห็นอยู่ในทั่วโลกว่าการสร้างความความปรองดองสมานฉันท์กับการปฏิรูปนั้นจึงมีความเกี่ยวข้องกันเป็นอย่างยิ่ง และการปฏิรูปและการปรองดองเป็นเงื่อนไขซึ่งกันและกันนะครับ กล่าวคือประการแรกนั้นความปรองดองที่ยั่งยืนในความเห็นของผมนั้นจะนำไปสู่ความสำเร็จของการปฏิรูปนะครับ ผมขอเน้นคำว่าความปรองดองที่ยั่งยืนนะครับ หลายท่านจะสงสัยว่าความปรองดองตรงนี้หมายความว่าอย่างไรนะครับ ก็คงดีเบตกันได้อภิปรายกันได้อีกเยอะ แต่ก็คิดว่าคร่าวๆแล้วก็น่าจะหมายถึงการที่คนอยู่กันได้ในสังคมด้วยการยอมรับความเห็นที่แตกต่าง นะครับ ความแตกต่างที่ไม่ใช่ความแตกแยก ไม่ใช่ว่าทุกคนเห็นเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่า เห็นต่างในลักษณะเหมือนที่ผ่านมาคือไม่ฟังกันเลยนะครับ หรือว่าใครเริ่มต้นพูดว่าเห็นต่างกันนิดเดียวเพื่อนกันก็เลิกคุยกัน ภาคธุรกิจประชุมกันก็ลุกขึ้นกลับบ้าน หรือว่าในครอบครัวก็พูดกันไม่ได้นะครับ เมื่อความปรองดองที่ยั่งยืนจะนำไปสู่ความสำเร็จในการปฏิรูปนั้น และขณะเดียวกันเมื่อคู่ขัดแย้งก็มีประเด็นร่วมกันในเรื่องปฏิรูป ความสำเร็จของการปฏิรูปเองนั้นจึงเป็นประเด็นที่จะนำชาติไปสู่ความปรองดองและสมานฉันท์กันด้วย เพราะฉะนั้นทั้งสองเรื่องนี้จึงเป็นเงื่อนไขซึ่งกันและกัน นะครับ ขอเรียนอีกทีว่าความปรองดองที่ยั่งยืนจะนำไปสู่ความสำเร็จในการปฏิรูป และขณะเดียวกันความสำเร็จของการปฏิรูปที่เราปฏิรูปได้สำเร็จเนี่ย ก็จะเป็นประเด็นที่นำ ชาติบ้านเมืองและสังคมไทยไปสู่ความปรองดองสมานฉันท์ ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วหลักการที่สำคัญในความเห็นของภาคประชาสังคมหรือเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปก็คือว่า ประการที่หนึ่งประชาคมประชาชนทั้งคู่ขัดแย้งและที่ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งเนี่ยจะต้องมีความรู้สึกเป็นเจ้าของ ต้องสร้าง ownership ให้ได้นะครับ ต้องให้เขารู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของทั้งกระบวนการปรองดอง และเป็นส่วนหนึ่งของทั้งกระบวนการปฏิรูปให้ได้ ดังนั้นกระบวนการนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเท่าๆกับสาระของเรื่องที่จะปรองดอง และเรื่องที่จะปฏิรูป กระบวนการปฏิรูปหรือรถไฟที่เราจะเดินหน้าในการปฏิรูปนั้นเนี่ย จะต้องไม่ทิ้งฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเอาไว้ที่ชานชาลา ทุกฝ่ายของคู่ขัดแย้งและที่ไม่ใช่คู่ขัดแย้ง ต้องสามารถขึ้นรถไฟกระบวนการปฏิรูปนี้ไปได้พร้อมกัน ความรู้สึกเป็นเจ้าของ ความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการปฏิรูปนั้น จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในกระบวนการปรองดอง จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในกระบวนการปฏิรูป ความรู้สึกเป็นเจ้าของของกระบวนการเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้อย่างสมบูรณ์ ถ้าทุกฝ่ายทั้งเป็นคู่ขัดแย้งและไม่คู่ขัดแย้งจะไม่ได้มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่นะครับในกระบวนการปรองดองและกระบวนการปฏิรูป ดังนั้นสิ่งที่กำลังทำกันอยู่ในเวลานี้ที่คสช.ทำอยู่มีศูนย์ ปฏิรูปปรองดองสมานฉันท์ทั่วประเทศก็ถือเป็นจุดเริ่มที่ดี และเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปเห็นว่าภาคประชาสังคม เครือข่ายสังคมสามารถช่วยเติมเต็มให้ได้ เพราะว่าเครือข่ายนี้ไม่ได้อยู่ในคสช.แต่ได้ทำงานในเรื่องในภาคประชาสังคมมาตลอด และสามารถสร้างให้เกิดความสมบูรณ์ในกระบวนการมีส่วนร่วมทั้งในเรื่องปรองดองและปฏิรูป เพื่อให้เกิดความเป็นเจ้าของในกระบวนการปรองดองและกระบวนการปฏิรูป ซึ่งเป็นหัวใจหลักของความสำเร็จในการปรองดองและการปฏิรูป อันนั้นคือหลักการสำคัญอันที่หนึ่ง หลักการสำคัญประเด็นที่สองก็คือ กระบวนการในการเจรจาปรองดองนั้นย่อมต้องมีการออกแบบ หรือเรียกว่าดีไซน์นะครับ ออกแบบรูปแบบให้หลายๆรูปแบบ เพื่อให้เข้ากับกลุ่มคนที่มีความแตกต่างกัน ต่างท้องถิ่นกัน ต่างประสบการณ์กัน ต่างการศึกษากัน อยู่ในสาขาอาชีพที่ต่างกัน ซึ่งบุคลากรของเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูป สมาชิกของเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูป มีประสบการณ์ที่หลากหลาย หลายเรื่อง ทำงานมาในหลายท้องถิ่น มีความสำเร็จในหลายเรื่องหลายประเด็น แล้วก็อาจจะได้เห็นในประสบการณ์ในต่างประเทศ ได้มีประสบการณ์ในการผ่านวิกฤตต่างๆ ที่จำเป็นที่ต้องมีความปรองดองกันมา เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากเรื่องแรกที่ว่าประชาชนต้องมีส่วนเป็นเจ้าของนะครับ ในทั้งกระบวนการปรองดองและปฏิรูป แล้วก็ต้องมีการมีส่วนร่วมถึงจะมีความเป็นเจ้าของแล้วเนี่ย กระบวนการปรองดองนั้นต้องมีการออกแบบการปรองดองที่หลากหลายนะครับ การปรองดองในสังคมที่มีความซับซ้อนนั้น คงจะใช้วิธีเดียวกันนะครับ กับทุกกลุ่มอาจจะไม่ประสบความสำเร็จที่ให้เกิดความปรองดองที่ยั่งยืนนะครับ อย่างที่ทุกคนปรารถนา ถ้าเราดูประสบการณ์ในต่างประเทศ หรือประสบการณ์ระหว่างประเทศนั้น ทุกท่านก็คงจะเห็นได้ดีนะครับ ในหลายๆกรณีเราอาจจะต้องมีใน A ใน B ใน C เพื่อไปคุยกับฝ่าย X แต่ขณะเดียวกันอาจจะต้องมีใน D ใน E ใน F ไปคุยกับฝ่าย Y แล้วอาจจะต้องมีในกในขในคไปคุยกับฝ่าย X ในเวลาและเทศะสถานที่ที่ต่างกัน ผมยกตัวอย่างอย่างครั้งหนึ่งเกาหลีเหนือมีปัญหาในเรื่องการทดลองทดลองอาวุธนิวเคลียร์ หรือว่าสร้างเตรียมการหรือเชื่อกันว่ามีการเตรียมการที่จะมีอาวุธนิวเคลียร์เพิ่มขึ้น สังคมระหว่างประเทศก็ได้เชิญสี่ท่านนะครับ เพราะเผอิญสังคมมองกันแล้วว่าสี่ท่านนี้เป็นคนที่มีความพอดีที่น่าจะไปคุยกับเกาหลีเหนือได้ ได้เชิญอดีตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ อดีตประธานาธิบดีแมรี่โรบินสันของไอร์แลนด์ อดีตประธานาธิบดีมาร์ตี้อาตาซารีของฟินแลนด์ แล้วก็อดีตนายกของนอร์เวย์โกบรุตเลนเป็นต้น เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมเป็นสี่คนนั้น ก็เพราะว่าสี่ท่านนั้นเป็นสี่ท่านที่มีความพอดี คือ just about right นะฮะมีความพอดีที่จะไปเจรจาในเรื่องนั้นกับประเทศนั้นในขณะนั้น นั่นก็คือตัวอย่างของการออกแบบในการเจรจาเพื่อให้เกิดการแก้ปัญหาเกิดขึ้นได้ ผมเคยเกี่ยวข้องกับการเจรจาทางด้านธุรกิจของเอ่อห้าฝ่ายด้วยกัน มีทั้งไทย มีทั้งต่างประเทศ มีทั้งบริษัทต่างประเทศด้วยกัน อันนั้นเราก็ต้องมีการออกแบบการเจรจานะครับ ซึ่งในครั้งนั้นทีแรกเลยเขาก็อยากให้ทุกฝ่ายมานั่งกันอยู่ในห้องแบบนี้แล้วก็เจรจากัน ผมก็ได้บอกกับทุกฝ่ายว่าถ้าจะให้ผมเข้ามาช่วยเนี่ย ขอช่วยจัดห้องให้ห้าห้อง แล้วก็ขอเชิญนักกฎหมายออกไปอยู่ข้างนอกก่อน เพราะว่าเขาต้องการจะตกลงกันได้อย่างเป็นมิตร เป็น amicable solution ยังไม่ได้ต้องการ legal victory แล้วก็ค่อยๆคุยกับแต่ละคนแต่ละห้องแต่ละคุยแต่ละห้อง เป็นเป็น forum alterum partum คุยกันทีละฝ่าย จนค่อยๆใกล้กันแล้ว ถึงค่อยนำมาพบกันรวมกัน การเจรจาสี่ฝ่ายของกัมพูชา การเจรจาสันติภาพของกัมพูชาของเขมรสี่ฝ่ายนั้น บางครั้งก็มีการเจรจาที่กรุงปารีส เพราะในบางเรื่องในบางประเด็นในบางเวลาฝรั่งเศสมีบทบาทที่เหมาะสม ครั้งถัดๆมามีการประชุมเจรจาสันติภาพกับเขมรสี่ฝ่ายที่จาการ์ตาอินโดนีเซีย ที่เรียกว่าจิมหนึ่งจิมสองจาการ์ตา Informal Meeting บางครั้งมาประชุมโดยประเทศไทย เป็นคนช่วยเจรจาไกล่เกลี่ย เช่นการพบกันครั้งแรกของเจ้านโรดมสีหนุกับนายฮุนเซนในสมัยนั้น ก็เพราะว่าในเรื่องนั้นในตอนนั้นที่ยังพบกันประเทศไทยมีความพอดี การเจรจาระหว่างพยัคฆ์กลุ่มพยัคฆ์ทมิฬอีแลมกับรัฐบาลศรีลังกา ซึ่งขัดแย้งนำไปสู่ความสูญเสีย หกเจ็ด หมื่นคนเสียชีวิตไปเป็นเวลานาน ผู้ที่เจรจาสันติภาพเป็นนอร์เวย์ แต่ครั้งสำคัญสองครั้งสถานที่ที่ใช้การเจรจานั้นได้มาขอใช้ในประเทศไทยนะครับ ตัวอย่างพวกนี้ก็มีอีกมากมายนะครับ แต่มันแสดงให้เห็นว่ากระบวนการเจรจาเพื่อการปรองดองนั้นย่อมต้องมีการออกแบบ การออกแบบรูปแบบที่มีความหลากหลาย เพื่อสะท้อนความหลากหลายของหลายฝ่ายในสังคม จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ การออกแบบรูปแบบการเจรจาจะนำไปสู่การเจรจาปรองดองที่มีส่วนร่วมนะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปแล้ว เราก็ต้องมาช่วยกันคิดครับว่าในการที่จะสร้างความปรองดองในระยะถัดไป ซึ่งผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าการปรองดองนั้นเป็นกระบวนการนะครับ ความเป็นกระบวนการนั้นไม่ได้หมายความว่าเริ่มปรองดองต้องให้เสร็จแล้วถึงจะมาปฏิรูปได้ การปรองดองกับปฏิรูป ควรจะเกิดไปด้วยกัน แล้วก็เอื้อซึ่งกันและกัน เพราะอย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นว่าทั้งปรองดองและเงื่อนไขและแลกปฏิรูปเป็นเงื่อนไขซึ่งกันและกัน นะครับ ขัดขากันเองก็ได้ เอื้อกันเองก็ได้ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมีการออกแบบรูปแบบการปรองดองที่นำไปสู่การส่วนมีส่วนร่วม บางครั้งอาจจะเป็นการเจรจา บางครั้งอาจจะเป็นการสนทนา บางครั้งอาจจะเป็นการเสวนา บางครั้งเจรจาคุยกันในรวมรวมทุกกลุ่ม บางครั้งแยกกลุ่มกัน และอาจจะต้องมีการเจรจาหลายรอบ ผู้อำนวยความสะดวกในการเจรจา อย่างที่ผมยกตัวอย่างในกรณีของต่างประเทศและระหว่างประเทศ หรือที่เรียกว่า facilitator หรือจะเรียกว่าผู้แสวงหาทางออก ซึ่งในหลายครั้งเราก็เรียกว่า pathfinder ควรจะเป็นใคร การเจรจาระหว่างกลุ่มที่ขัดแย้งกันในท้องที่นี้ เราอาจจะต้องใช้ กลุ่มคนประเภทหนึ่ง อาจจะไม่ใช่คนคนเดียวก็ได้ อาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านกำนันอดีตกำนัน การเจรจากับกลุ่มบางกลุ่มก็อาจจะต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงวิชาการ ห้าหก คนสำหรับที่จะคุยกับกลุ่มที่อาจจะเป็นกลุ่มวิชาการ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังสร้างความปรองดองให้เกิดความเข้าใจให้ยอมรับความเห็นต่างกัน ระหว่างคนกลุ่มไหน ผู้ใดเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเจรจาเป็น facilitator เป็น pathfinder ที่มีความพอดี เป็นคนที่เข้ามาช่วยเจรจาแล้วทุกฝ่ายเกิดความสบายใจ ที่ภาษาทางการทูตมักจะเรียกว่า comfort level มีความไว้เนื้อเชื่อใจว่าเขามีความเป็นกลางพอสมควร อาจจะไม่ใช่คนหนึ่งคนใด อาจจะเป็นเครือข่าย อาจจะเป็นคนหลายๆคน เพราะนั้นก็ โดยสรุปก็คือว่า หัวใจของการปรองดองและการปฏิรูปนั้น ผมคิดว่าต้องมีการออกแบบรูปแบบที่มีความหลากหลาย สะท้อนความหลากหลายของสังคม ความหลากหลายของกลุ่มคน เพื่อนำไปสู่ การสนับสนุนให้มีการมีส่วนร่วมให้มากที่สุด เพื่อให้เกิดความเป็นเจ้าของในกระบวนการปรองดองและการปฏิรูปนั้น ประการที่สองความปรองดองนั้นเป็นกระบวนการอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ ไม่ได้แปลว่าต้องเสร็จแล้วจึงจะปฏิรูปได้ แต่อาจจะต้องไปด้วยกัน และอีกประการหนึ่งที่อยากจะ เน้นย้ำอยู่ในแถลงการณ์ก็คือว่า องค์กรและกลไกระดับชาตินั้น คงจะต้องมีความยืดหยุ่นพอสมควร ที่จะสร้างการมีส่วนร่วม ให้เกิดความหลากหลาย เพื่อจะสะท้อนความแตกต่างของความคิด สะท้อนความหลากหลายในสังคมไทยในปัจจุบันได้ ทางสมาชิก RNN ทุกท่านก็เห็นตรงกันนะครับ ถ้าที่ประชุมกันมาตลอดว่าเราก็จะทำงานต่อไป เพื่อเสริมกับสิ่งที่ทางการได้ริเริ่มและดำเนินการอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ที่ดีนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นทิศทางที่ถูกต้อง เอ่อที่จะมีการปฏิรูปประเทศขึ้น เพราะว่าทุกฝ่ายที่ขัดแย้งก็เห็นตรงกัน เครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปก็พร้อมที่จะทำงานในส่วนของตนเพื่อเติมเต็ม ในสิ่งที่กำลังทำกันอยู่ โดยเอาประสบการณ์ที่พวกเรามีกันในพื้นที่ ประสบการณ์จากการเจรจาระหว่างประเทศ ประสบการณ์ของการเคยทำงานในฐานะคอปคณะกรรมการอิสระ ค้นหาความจริงเพื่อการปรองดอง ประสบการณ์จากการปฏิรูปครั้งก่อนๆ บทเรียน การศึกษาจากความสำเร็จและความไม่สำเร็จที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ มาแลกเปลี่ยนมาเสนอแนะ และในหลายเรื่องนั้นก็ต้องขอเรียนว่า RNN กลุ่มเดินหน้าปฏิรูปก็จะดำเนินการด้วยตัวเอง เพราะว่าหลายเรื่องดำเนินการอยู่แล้ว แล้วก็จะดำเนินการต่อไปเพื่อร่วมขับรูปขับเคลื่อนการปฏิรูปที่มีความเข้าใจและสมานฉันท์และยอมรับกันได้อยู่กันได้บนความแตกต่างทางความคิดเห็น ซึ่งเป็นสิ่งที่คู่ขัดแย้งทุกฝ่ายมาตลอด เก้า ปีต้องการร่วมกัน ซึ่งนั่นก็คือการปฏิรูปประเทศไทย ขอบคุณครับ